แล้วก็ที่เพิ่มเติมมาคือปุ่มนะครับ ปุ่ม L2 เรามีประโยชน์แล้วนะครับนี่นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมคลิปนี้อยู่กับเกม eFootball นะครับ ตอนนี้ตัวเกมได้มีการอัปเดตนะครับเป็น eFootball 2025 เรียบร้อยแล้วนะครับ การอัปเดตนี้มีทั้งในของคอนโซลเอง PC นะครับ Android iOS นะครับ แต่ตัวเกมนะครับเปิดให้ลองเล่นได้แค่ในระบบของ PC แล้วก็คอนโซลนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนะครับว่าตัวเกมมีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมในเกมกันเลยครับ ตอนนี้นะครับตัวเกมเปิดให้เล่นแค่ในโหมด Exhibition นะครับ แล้วก็ตัว Training ที่อยู่ใน Extra ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้ามา Exhibition นะครับ เรามาดูตรงเลือกทีมนะครับ ตอนนี้นะครับตัวเกมนั้นได้มีการปลดล็อกทีมนะครับ ให้เราเพิ่มเติมแล้วนอกจากทีมที่เป็น partner นะครับ ของเดิมนะครับในลีกนะครับ อย่างเช่นพรีเมียร์ลีกแล้วกัน จะได้แค่ทีมที่เขาเป็น partner เท่านั้นนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือได้มาครบทั้งลีกนะครับ ก็คือ 20 ทีมนะครับ ส่วนเรื่องของโลโก้กับชุดแข่งก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้แค่ทีมที่เป็น partner นะครับผม ตามนี้เลยนะครับ ของพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็มี 20 ทีมนะครับ แล้วก็มีแชมเปี้ยนชิพมาด้วยเหมือนเดิมนะครับ ส่วนลีกเอิงนะครับ สัญลักษณ์ก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับลีกเอิง แล้วก็เกาโชนะครับ เกาโชนี่ก็เหมือนเดิมนะครับ ได้มาเหมือนกันนะครับผม สเปนนะครับ สเปนนี่ก็ได้มาครบทั้งลีกเหมือนกันนะครับ ไม่ได้มาแค่เฉพาะบาร์เซโลนาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการ unlock ทีมนะครับ ให้เรามีทีมได้เล่นในโหมดของ Exhibition ครบทุกทีมนะครับ ที่เขามีเลยนะครับ ไม่ต้องมาปลดล็อกเองแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นกับเพื่อนด้วยกันเองนะครับ คุณเข้ามาเล่นในโหมด Exhibition ได้เลยนะครับ น่าจะครบทุกลีกนะครับ ของทีมชาติเองก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ ของทีมชาติเดี๋ยวดูทีมชาตินะครับ International นะครับ ทีมชาตินี่เขาได้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูของบ้านเรานะครับ โซนเอเชียนะครับ เอเชียนี่ของเขาได้อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นลีกเกาหลีนะครับลีกญี่ปุ่นของเขาเองนะครับเจลีกนะครับ แล้วก็ไทยลีกของเรานะครับ แล้วก็เป็นพวกบอลถ้วยนะครับต่างๆ ตัวนี้เขาได้ลิขสิทธิ์อยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวลองเลือกทีมไปแข่งดูนะครับ ไปดูเรื่องของ gameplay นะครับ ว่า gameplay นั้นมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยเพียงใดนะครับผม เดี๋ยวมาดูในโหมดของการ setting ตัวสนามกันบ้างนะครับ ว่าสามารถทำอะไรเพิ่มเติมได้บ้างนะครับตัว gameplay นะครับก็สามารถปรับเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับมาตรงนี้นะครับ รู้สึกว่าตรงนี้นะครับจะมีนะครับลูกฟุตบอลนะครับ ให้เราเลือกได้เยอะขึ้นนะครับผมเชนะครับ ของเดิมนี้มีมาน้อยซะเหลือเกินนะครับ stadium นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผม เรื่องของสนามนะครับ ตัว eFootball นั้นไม่น่ามีปัญหาอยู่แล้วนะครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่เพิ่มเติมขึ้นมาเลยนะครับ ในตัว eFootball 2025 นี้ก็คือเรื่องของตัว gameplay นะครับ แล้วก็เรื่องของปุ่ม control นะครับ ที่เขาบอกว่าเขาเพิ่มเติมขึ้นมาใหม่นะครับ ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของตัวนักเตะก่อนนะครับ สำหรับนักเตะนะครับยังเป็น squad นะครับที่ใช้ในชุด ฤดูกาล 2023-2024 อยู่นะครับผม ไม่ได้เป็น squad ล่าสุดนะครับ ตอนที่ก่อนจะอัปเดตนะครับที่มีการ transfer นักเตะมาให้เราใช้บ้างแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือเขานะครับยังใช้เป็น squad ตัวเก่าอยู่นะครับ ตัว squad นักเตะหรือการ transfer นักเตะเนี่ยคงจะมีการอัปเดตนะครับ หลังจากตัวเกมเปิดตัวแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังใช้ชุดเดิมอยู่นะครับ เรื่องของแท็กติกต่างๆนะครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงหรือการเพิ่มอะไรเข้ามานะครับ ยังคงเดิมอยู่นะครับ
Well, a very good evening to you wherever you are. I do hope that you can join me in appreciating this truly beautiful evening.
ใน cutscene เปิดตัวก็มีแค่นี้นะครับไม่ได้มี ฉากเดินเข้าสนามหรือ อะไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับ
A night that is
เดี๋ยวต้องรอดู ว่าตัวเกมตัวจริงนั้นออกมาจะ
absolutely ideal for a game of football.
มีอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับผม
The scenes here really are something, a beautiful picture under the floodlights.
เดี๋ยวเรา เข้ามาดูตรง นี้นะครับ
Traffic and transport round here, not the kindest,
controller นะ ครับ ตามที่ตัว
but regardless of that, the fans have found a way of getting here.
เว็บไซต์ได้แจ้ง นะครับในตัว Detail Setting ตัวนี้นะครับ
There is a sense of theatre
มันจะมีการเพิ่มนี่
and the decibel levels are rising.
ตรงนี้นะครับ Smart Assist นะครับ เดี๋ยวผมจะปิดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมา
And few venues rise to an occasion quite like this one.
ดูว่าตัว Smart Assist มันช่วยในเรื่องอะไรตอนนี้ผมขอใช้ระบบ
It is, of course, the world-famous Old Trafford.
ธรรมดาก่อนเลยนะครับ ทุกอย่างเป็นปกตินะครับ เดี๋ยวเราไปลอง ตัว Standard ดูก่อนว่าเกมมีอะไรเปลี่ยนแปลง
It is a true heavyweight clash. Well, under normal circumstances,
มากหรือเปล่านะครับสำหรับ gameplay นะครับ
this is a massive matchup, and
สิ่งแรกนะครับ ที่ผม
I'm not totally in agreement with the view that friendlies tend to take the edge away.
ได้ลองเล่นแล้ว รู้สึกก็คือ เรื่องของการ control นะ ครับ
In my experience, if the opposition go ahead full tilt,
นักเตะนะครับ มีความลื่นไหล มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ
then you have to reciprocate.
มีความ คล่องตัวนะครับ
We like to see
คล่องตัวมากกว่าเดิม
real chance!
นะครับ
And collective relief etched on the faces of the defenders.
หลังจากที่ได้ลองเล่นมา แล้วนะครับ รู้สึกว่า ตัวนักเตะนะครับ มีการ
That's just front foot enforcement.
ลื่นไหลมากขึ้นนะครับ
Pressure leads to mistake,
ไม่เหนื่อย
leads to chance.
ไม่อืด ไม่รอบอลนะครับ แต่ปัญหาหลักก็คือเรื่องของน้ำหนัก
He expected better, and so did he.
นะครับ และทิศทางในการจ่ายบอลเนี่ย เหมือนเขาจะ
He won't be happy with that one.
ช่วยเราเยอะจนเกินไปนะครับ
Lewandowski.
แล้วก็เหมือน
Lewandowski!
assist
It's off target and by quite a way.
ช่วยแต่ช่วยได้แบบ มันไม่ได้ฉลาดสักเท่าไหร่นะครับ
Barcelona were again presented with an opportunity to break
ใน บาง กรณีที่ตัว
and looked
AI มัน
very, very threatening.
กำหนดให้นะครับผม อย่างเช่นนี้นะครับ สามเหลี่ยมนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ บางทีนะครับ เรากดนะครับ
Wan-Bissaka.
ความแรงไม่ได้เยอะนะครับ นิด เดียวนะครับ
Jim, who do you pick out as the telling individual today?
แต่ว่าอยู่ที่ AI มันจะกำหนดให้ว่า มันจะแรงสักเท่า
This fella Gundogan is just pure class, Peter.
ไหร่นะครับ นี่นะครับ
Technically, we know he's very sound. He pretty much dictates the tempo
เห็นไหม ครับ
and very precise with everything he does.
นี่กดนิดเดียวนะครับแต่ดัน แรงนะครับ
And let's not forget what he's really added to his game over the years.
นี่เวลากดแรง จริงๆได้แค่นี้นะครับ
Goals.
แต่ก็คือมันมีความเร็วนะครับในการตอบสนองนะครับของตัวนักเตะเราเร็วขึ้นนะครับ ไม่หน่วงนะครับ คิดปุ๊บทำปั๊บเลยนะครับ ไม่หน่วงนะครับ นี่ก็คือสิ่งแรกนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับ รู้สึกนะครับตามที่เห็นนี่นะครับ นักเตะจะมีการบังบอลนะครับที่ดีขึ้นนะครับนี่นะครับ นี่ไม่ได้กดปุ่มอะไรเลยนะครับ นักเตะบังบอลเองนะครับ จากของเดิมนี่นักเตะแทบจะไม่ค่อยบังนะครับ แล้วก็ที่เพิ่มเติมมาคือปุ่มนะครับ ปุ่ม L2 เรามีประโยชน์แล้วนะครับนี่นะครับ เป็นการคลึงบอลนะครับ โดยที่หันหน้าเข้าหาประตูฝ่ายตรงข้ามนะครับ ถ้ากดไว้เขาจะไม่หันหลังนะครับ เขาจะหันหน้าไปด้านประตูฝั่งตรงข้ามเสมอนะครับ แล้วก็เวลากดแล้วส่งนะครับ มันก็จะเป็นการส่งตามอิริยาบถของนักเตะนะครับ กด L2 แล้วส่งนะครับ แต่ก็เหมือนเดิมนะครับนี่นะครับ รู้สึกว่าจะมีความคล่องตัวนะครับ
Oh, that's neat.
ของเดิมนี่เขาจะเลี้ยงไม่ประชิดตัวขนาดนี้นะครับนี่นะครับ จะมีการ protect นะครับ ตัวเองบังบอลไว้เสมอนะครับ ไม่ได้ว่าสุ่ม4สุ่ม5จะเข้ามาแย่งบอลได้ง่าย ๆ นะครับ
What great defending.
เดี๋ยวมาลอง power shot ดูนะครับ power shot นะครับ ความเร็วในการยิงนะครับ ไม่ได้มีการเพิ่มให้ยิงได้เร็วขึ้นนะครับ ก็คือง้างเท้ายิงก็อยู่ในระดับเดิมนะครับ ก็ไม่ได้ช้าไปเร็วไปนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ
Very first corner. Fernandez.
การจับบอลนะครับของนักเตะก็ถือว่ามีความนิ่งนะครับ ความนิ่งขึ้นนะครับ จับบอลไม่ค่อยกระเฉาะง่ายๆนะครับ
Højlund.
ถ้ากดตัว L2 ช่วยก็จะมีการจับบอลที่นิ่งกว่าเดิมนี่นะครับ เห็นไหมครับ กด L2 ส่งก็จะมาในลักษณะเดียวกันกับตัว FC 24 นะครับ ก็คือจะเป็นการพลิกแพลงนะครับ การเล่นตามอิริยาบถณขณะนั้นของนักเตะนะครับ จับบอลหยุดบอลได้นิ่งกว่าเดิมนะครับ นี่นะครับ Finesse Shot นะครับ จะเปลี่ยนจากของเดิมที่เป็นแถบนะครับ ปกตินะครับ ตอนนี้ก็คือมีแถบบ่งบอกว่าเรายิง Finesse Shot นะครับ ก็คือปั่นโค้งๆนี่แหละ จะใช้เป็นเรื่องของสีฟ้าแทนนะครับ Power Shot เป็นสีม่วงนะครับ Finesse Shot เป็นสีฟ้านะครับ ยิงธรรมดาเป็นสีเหลืองนะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับ ตามที่ได้ลองเล่นก็คือเรื่องของการกระชากบอลนะครับ อาจจะไม่ได้กระชากนะครับ แล้วบอลห่างตัวไปเยอะนะครับ แต่ก็มีการเพิ่ม speed นะครับ มากกว่าการที่เรากดนะครับตัว sprint speed ค้างไว้อย่างเดียวนะครับ การกระชากบอลก็เป็นการ double tap นั่นแหละครับนะครับ tap ตัว sprint speed นะครับ จะเห็นว่าตัววงกลมนะครับที่เท้านักเตะนะครับจะเป็น 2 วงซ้อนกันนะครับ นี่ก็เป็นการกดนะครับตัว sprint speed นะครับหรือตัว R1 นี่แหละครับ เป็น double tap นะครับ มันก็มีการเพิ่ม speed นะครับ
Barcelona showing a little more urgency now, and to be honest, Peter, this is what's required.
จากของ เดิมนะครับที่ ผมคิดว่าไม่น่ามีนะครับ เรื่องของการ
This is a really front-footed approach.
กระชากนะครับเพราะว่ามันทำได้ยากนะ
You know, the interest value in this game might just take off from here.
ครับ นี่นะครับ แต่ถ้าจะกระชากบอลให้ห่างเท้าไปเลยนะครับ ก็คือคุณต้องเปลี่ยนทิศทางไอ้ตัวนี้มีอยู่แล้วนะครับ ของเดิมมีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วเวลาเปลี่ยน ทิศทางนะครับ
Into the last quarter of an hour.
ถ้าในความเป็นจริงคงไม่มีใครที่
The only breakthrough then came late in the first half here, and that is the difference.
จะไป กระชากบอลให้มันห่างเท้าตอนที่เราจะเปลี่ยน ทิศทางนะครับ
1-0 the score.
แต่จริงที่ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการบังบอลนี่แหละทำให้เราสามารถครอง
There's a real appetite from them to finally put this game to bed,
บอลได้ แน่นหนา
but
นะครับ
will they?
ยิ่งกว่าเดิมนะครับ
Taken from it,
โอเคนะครับ จากการ control แบบธรรมดาละ
plenty for the key figures to mull over,
เดี๋ยวคราวนี้เรามาเปลี่ยนการ
but it remains goalless.
control ใหม่นะครับ เป็นแบบ
Any opinion you'd like to express on the first half?
Smart Assist กัน ดูนะครับ
Yeah, despite the scoreline, it's clear who the better side is when it comes to
ก็ให้ เราเข้ามาที่เพิ่มเติม นะครับ แล้วก็มาที่ตัว detailing setting นะ
chances. If this is the trend that's going to continue, then
ครับ detail setting นะครับโทษทีครับ แล้ว เปิดเป็น on นะครับ
there's only going to be one winner here, and I
ตัว Smart Assist นะครับช่วยเรื่องอะไรบ้างนะครับ
don't think it's going to take too much improvement for it to happen.
ที่เขาบอกไว้เลยก็ คือจะช่วยทั้งหมดในการ
Well, after 45 minutes, it is still goalless.
ควบคุมนักเตะนะ ครับไม่ว่าจะเป็นการเลี้ย
A change perhaps after half-time.
งบอล แย่งบอล นะครับ จ่ายบอล ยิงบอลแม้แต่
So we're already into the second period.
กระทั่ง การหลอกนะครับ
Well, no doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
ก็อีก อย่างหนึ่งที่อยากจะพูดถึงเรื่องตัว Smart Assist นะครับเวลาเราเปิด Smart Assist แล้วนะครับ สิ่งที่มันจะปิดไปเลยก็คือ
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
นี่นะครับตัว Manual Pass Level ตัวนี้เราไม่สามารถเลือกระดับได้นะครับ
It surely must be.
แล้วก็การยิงเหมือนกัน ก็ไม่สามารถ
And few venues rise to an occasion quite like this one.
เลือกได้ มันจะปรับให้ เป็น ของมันเอง นะครับก็คือมันจะช่วยทั้งการจ่ายการยิงนะครับ
It is, of course, the world-famous Old Trafford.
แล้วก็เรื่องของนี่นะครับท่าหลอกนะครับการปลดตัวหลอกนะครับ
It is a true heavyweight clash.
มันก็เป็น smart เหมือนกันนะครับก็คือ
Well, on the face of it, Peter, we would appear to have
มันจะช่วยให้ คุณสามารถที่จะควบคุม control ได้ง่ายขึ้น
a high-caliber meeting with
คุณไม่ต้อง คิดอะไรเยอะนะครับ
very little at stake. Manchester United clearly have been the better side for me.
เดี๋ยวเรามาดูใน เกมนะครับว่ามันจะ ช่วยได้ดีขนาดไหนนะครับผม
Yeah, I know the score doesn't quite reflect it, but if they go about their game in the same manner as the opening 45 minutes,
จากที่ผมลองใช้มาก่อนหน้านั้นนะครับ ตัว Smart Assist นะครับ
things really should improve.
จะมีปัญหาเรื่องของการส่งนะครับ
Yamal. Yeah, that works for me.
สามเหลี่ยม อยู่อย่างเดียวนะครับ
The denial of movement, blunt and brusque.
ก็ คือ มันจะคิด แทนเราว่าจะส่งแบบ โด่งหรือแบบ
Oh, he's enjoyed that.
เลียด
He evidently loves the contest.
อันนี้ก็ต้องเดาใจมันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็คือเป็นข้อสังเกตเฉยๆนะครับ
Oh, nicely intercepted.
ว่าตัว Smart Assist เวลา ส่ง
And he's forced to go back.
ในการกดปุ่มสามเหลี่ยม มันจะมีอาการอย่างนี้นะครับ
Koundé.
มันจะเหมือนเรากด shift นั่นแหละครับ
Now Martinez.
shift ในการส่งนะครับ
Christensen. And he's had it nicked away.
นี่ อันนี้คือ มันส่งเองนะครับ
Played right into his path.
ไม่ใช่มันส่งเอง ผมกดส่งนะครับ แล้วก็มันก็แทงบอลทะลุช่อง ก็เหมือนกับมันช่วยทั้งเรื่องของดูว่าจังหวะนักเตะนะครับ
Yamal. It's Pedri.
กองหน้า เราอ่ะมันพร้อมจะ
Played over towards the opposite flank.
หลุดหรือเปล่านะครับ มันก็จ่ายไปให้ได้เปรียบนะครับ นี่เห็นไหมครับ
Oh, a delicate chip through.
นี่ก็คือมันเป็นการส่งโด่งเองนะครับ
It's a decent clearance.
ก็ต้องลองใช้ไปสักพักนะครับ เพื่อที่จะจับทางว่าลูกแบบไหนมัน
Antony is offering some sort of an apology there.
ส่งโด่ง ลูกแบบไหนมัน
Yeah, the idea was right.
ส่งเลียดให้เรานะครับ
The delivery wasn't. They can revisit that further on.
อันนี้ก็ตอบได้ยากนะครับ แต่จริงๆ ถ้าบอกว่า Smart Assist ช่วยอย่างนี้มันก็น่าจะไม่
And he was quick to react.
ต้องช่วยเรื่องของความ
And if you did take an extended half-time break, you'll be relieved to hear that you have missed nothing.
โด่งไหมนะครับ ช่วย เรื่องของทิศทาง ความแรงจะโอเคกว่าดูนะครับ ส่งเลียบขอบมาเลยนะครับ
Garnacho.
ไม่ออกนะครับนี่นะครับ
Shaw is wide and looking to get onto this.
นี่นะครับลูกหลอกนะครับ เวลาหลอกนะครับ รู้สึกว่าจะหลอกได้ดีขึ้นนะครับ จะง่ายขึ้นนะครับ เวลาเราเปิดตัว Smart Assist นะ
There's some great running on show here, but ultimately there was no way through.
ครับ ถ้านักเตะนะครับที่มีความชำนาญในการใช้เท้าเยอะนะครับ
Garnacho.
เขาก็จะ มีการหลอกที่ง่ายขึ้น
Can he get away here?
นี่นะครับนะครับ
That's good play from him.
ก็การหลอกนี่ก็รู้สึกว่าจะมีความเนียนนะครับความเนียนขึ้นกว่าเดิมนะครับ
He's having a go!
จากของเดิมที่มัน
Oh, terrific save from the keeper.
จะตะกุกตะกักนะครับ
Bruno Fernandes really must be thinking what he has to do to score there.
เหมือนจะทำช้า ไปนะครับ จนเจอแย่งบอลได้อย่างเงี้ยครับ ก็ ไม่ได้อยากว่า
Oh, he's trying to skip past his man.
ให้มันเร็วเหมือนกับตัว FC 24 นะครับ แต่ว่าบางทีมันก็รู้สึกว่าจะ
Christensen. It's Pedri.
เหนื่อยเอื่อยช้าเกินไปนะครับเกินความเป็นจริง
Gundogan.
จนกระทั่งว่า
Shifted it to the flank.
ถ้าช้าแบบเนี้ยเอาจริงๆแล้วมันจะไปหลอกใครได้ใช่ไหมครับ
Bruno Fernandes. Gundogan.
ตัว Smart Assist นะครับการที่เขาใส่เข้ามานี่ก็ถือว่าทำให้ตัวเกมนั้นมันลื่นไหลมากกว่าเดิมนะครับ
Now Christensen.
มากยิ่งกว่าที่เราไม่เปิดใช้ด้วยซ้ำไป
Koundé. Yamal.
นะครับ
Oh, that's fabulous.
แต่ตามที่แจ้งก็คือมันจะติด เรื่องของการ
Don't you just love the level of intensity here?
ส่งแบบสามเหลี่ยมนี่แหละแต่ก็
Neither is prepared to back down, and to be honest, that's how it should be.
ถ้าเราไม่ กดส่งแบบ สามเหลี่ยมผมคิดว่า มันก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นี่นะครับ
This has been a better game than the scoreline suggests, and it really does merit a goal.
นี่ ส่งสามเหลี่ยมนะนี่ยาวเป็นโยนเลยครับ ส่งเป็นกด O ไปเลยนะครับ
Koundé.
ผมคิดว่าก็ต้อง มีการปรับปรุงนั่นแหละ
And it's Romeu.
เพราะว่าตอนนี้เขายังใช้คำว่าเปิด
And here's Lewandowski.
ให้ลอง ใช้นะครับ
It's a really well-measured ball.
ให้ทดลองใช้นะครับตัว
Here it is, crossed in.
Smart Assist นะครับ นี่ไม่ใช่
To Bruno Fernandes.
เปิดให้เป็นทางการแล้วนะครับ แค่บอกว่าเป็น
Well, both sides
test นะครับ
might have to settle for a draw here.
ทดสอบ ระบบนะครับ
Now the finish! It's the opposition defence from
แต่ที่เห็นได้ชัดก็คือเรื่องของการ
getting too high or
ควบคุมนักเตะเนี่ยครับ
indeed getting too comfortable.
มีความลื่นไหลยิ่งขึ้นนะครับ
I think the opposition defence agree too.
การหยุด บอลการคลึง บอลนะครับ
He's going to be the source of so many of their headaches.
ได้เร็วขึ้นนะครับ เนี่ยโอเคนะครับ การบังบอลอย่างนี้ก็ถือว่าดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ
Shaw.
เพราะว่าจากของเดิมนี่คือต่อให้เหลี่ยมดีจริงๆยังไงเดี๋ยวเขาแซะก็ได้นะครับ แต่นี่ก็คือเป็นการครองบอลที่
Casemiro. Oh, sweet feet.
แน่นหนายิ่งขึ้นนะครับ แข็งแรงยิ่ง ขึ้นนะครับไม่ได้โดนได้ง่ายนะครับ
And he's got the beating of his man. And the finish!
จากของเดิมนะครับที่คุณจะบังบอลนะครับ คุณต้องกด L2 นะครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่ต้องแล้วนะครับ นี่นะครับ หรือถ้ากดเสริมก็ได้นะครับ นี่นะครับ
Here's a good battle, bicep to bicep. Super running, sharp movement.
ก็ถือ เป็นการยกเครื่องนะครับตัว
Came up against a defender, though, who was ever so determined.
ระบบ ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ตัว Smart Assist เอง
Well, they're labouring their way towards the opposition goal here, Peter.
นะครับมี นะครับ ให้ใช้ทั้งในตัว
He's gone for goal!
ระบบ Android iOS นะครับ PC นะครับ
That is doing no harm at all.
แล้วก็คอนโซล นะครับ
Unsurprisingly, he's been quick to apologise.
อย่างเมื่อกี้นะครับ การยิง power shot นะครับ
If you lean backwards, the results are normally high and wide.
ตัว Smart Assist ก็กำหนดให้นะครับ ทั้งที่ผมกดแค่ยิงอย่างเดียวนะครับ
What are you thinking?
มันก็จัดเป็น
Manchester United have definitely started much the stronger.
power shot ให้นะครับ หรือบางทีนะ ครับเรายิงแบบ Finesse shot มันก็เปลี่ยนเป็น power shot นะครับ
They're far more creative.
ตัว
Now it's Gundogan.
Smart Assist นี่ก็มีหลายอย่างที่มันยังขัดอยู่นะครับยังไม่ค่อย
Gundogan really struggling to influence the game.
ลื่นไหลเท่าไหร่นะครับ
Look, he could do with someone else taking responsibility to shift the target.
หลักๆก็ เรื่องของการส่ง
He
นี่อย่างหนึ่ง เลยนะครับ
needs some help here.
เรื่องของการส่งลูกโด่งและลูกเลียดนี่ อันนี้ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับ
Bruno Fernandes. Scoreline.
ก็โอเคนะครับ หลังจากที่ได้ลองเล่นมาแล้ว
For me is to thank Jim Beglin.
นะครับ เรื่องของตัว gameplay ก็ต้องบอกว่าเป็นการ
That's it from us tonight. A very good evening to one and all.
ยกระดับนะ ครับตัว gameplay ขึ้นมาอีกมากเลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีความลื่นไหลมากกว่าของเดิมนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มคำสั่งของปุ่มต่างๆ เข้ามาทำให้ตัวเกมนั้น มีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ ของเดิมก็ต้องบอกว่ามันเป็นแข็งๆ เป็นทื่อๆ ไปหน่อยนะครับ แต่ตัวนี้ก็มาในแนวทางที่พัฒนาได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็ยังจะมีนะครับในบางส่วนที่ยังติดๆขัดๆอยู่นะครับ แต่ผมคิดว่าเวลาตัวเกมนะครับให้เล่นจริง ๆ แล้วก็คงมีการปรับแก้เพิ่มเติมแน่นอนนะครับผม แต่โดยส่วนตัวนะครับผมก็ยังอยากให้เกมนี้นะครับเป็นเกมที่พัฒนาในเรื่องของโหมดการเล่นให้มันมีมากยิ่งกว่าเดิมนะครับ เหมือนกันกับ ที่เขาเป็นตัวเกมที่เป็น Pro Evolution อันนั้นจะถือว่าโอเคนะครับ ว่าคนหลายคนนะครับก็อยากให้ตัวเกมนั้นมีโหมดการเล่นมากกว่านี้นะครับ อย่างเช่นโหมดที่เป็นโหมดลีกเนี่ยมันก็มีคนเล่นนะครับ แต่โหมดที่เป็นการคุมทีมนะครับ การสร้างนักเตะพวกนี้นะครับ สมควรมีนะครับ แต่ก็อย่างที่ได้เคยบอกไปนะครับ เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมฟรีนะครับ การที่จะทำโหมดเยอะๆ มันก็คงเป็นการ สิ้นเปลืองนะครับ ทรัพยากรในการพัฒนามากนะครับ เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมฟรีนะครับ เขาบอกว่า free to play pay to win นะครับ แต่จริงๆผมว่าถ้าคุณจะให้ ผู้เล่นนะครับ จ่ายเงินเพื่อเล่นเกมมันก็โอเคอยู่นะครับ ผมว่ามีคนยอมจ่ายแน่นอนถ้าเกมคุณดีจริงนะครับ เพราะว่ามันก็เอาเงินตัวนั้นไปพัฒนานะครับ ไปเป็นตัว service นะครับ ให้กับตัวค่ายเองได้มีการพัฒนาเกมยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกมนี้นะครับยังเป็นเกมฟรีอยู่ผมก็คิดว่าไม่มีอะไรเพิ่มเติมนอกจากนี้นะครับ คงมีแค่เรื่องของการปรับปรุงเรื่องระบบนะครับ ก็ต้องรอตัวเกมนะครับ เปิดให้เล่นแบบเต็มๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ แต่เท่าที่เคยอ่านมานะครับ บนหน้าเว็บไซต์หลักของเขาก็มีเรื่องของตัว โหมด เรื่องของลีกนี่แหละ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปแนวทางไหนก็ต้องรอดูกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขาดตกบกพร่องหรือตกหล่นนะครับ เรื่องรายละเอียดในส่วนใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชมทางช่องนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับ หลังจากได้ลองเล่นเกมนี้แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับผมคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม